ก็สวัสดีครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็ครับผมนายแพทย์อติคุณพันทัพนะครับตอนนี้เป็นศัลยแพทย์ระบบปัสสาวะอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ครับนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็วันนี้ก็ได้รับหัวข้อในเรื่องเรื่องกั้นปัสสาวะไม่อยู่หรือว่าแล้วก็ภาวะกระเพาะปัสสาวะบีบตัวไวเกินนะครับก็ พี่ๆหรือว่าคุณอาคุณลุงอาจจะมีอาการนี้มาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับก็มาดูความหมายก่อนว่าเอ๊ะที่ที่คุณหมอถามประวัติหรือว่าคุยเนี่ยมันมีอะไรบ้างเราต้องรู้อย่างแรกคือว่าภาวะกั้นปัสสาวะไม่อยู่หรือปัสสาวะเล็ดราดเนี่ยก็มันจะหมายถึงว่าเป็นการเล็ดราดของปัสสาวะที่ไม่สามารถควบคุมได้ นะครับจากเนื่องจากมีความรู้สึกเวลาเราจะปวดเข้าห้องน้ำเนี่ยปวดปัสสาวะอย่างเฉียบพลันแล้วก็เล็ดราดออกมานี่คือความหมายนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่ามีอาการปวดปัสสาวะรีบเร่งนะครับอ่าง่ายๆก็คือว่าเวลาเราปวดปัสสาวะทีนึงเนี่ยเหมือนกับมันจะรีบต้องเข้าห้องน้ำเหมือนจะไม่ทันจะออกมาแต่ว่ายังพอที่จะระงับได้อยู่บ้างแต่มันจะปวดค่อนข้างมากก็จะเป็นอาการอย่างนี้นะครับ ต่อมาปัสสาวะบ่อยอ่าหลายๆคนอาจจะเคยมีอาการนี้ก็คือว่ามีภาวะการถ่ายปัสสาวะเนี่ยที่บ่อยมากกว่าปกติในช่วงกลางวันคือเขาเอาว่ามากกว่าแปดครั้งในระหว่างวันถ้าเกินกว่านี้ก็จะเข้าความหมายนี้นะครับต่อมาก็เรื่องปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนเนี่ยจะมีอีกท่านหนึ่งเข้ามาเล่าให้ฟังนะครับก็คือว่าตื่นขึ้นมากลางดึกหรือว่าตอนเรานอนไปแล้วเนี่ยตื่นขึ้นมาปัสสาวะอย่างน้อยหนึ่งครั้งขึ้นไปกลางดึกแล้วกลับไปนอนต่อนะครับ อ่ะมาถึงเรื่องภาวะใหญ่ก็คือภาวะกระเพาะปัสสาวะบีบตัวไวเกินเนี่ยหรือภาวะ overactive bladder หรือ โอ เอ บี นะครับเวลาแพทย์เรียกอะไรอย่างเงี้ยครับนะก็เป็นชื่อกลุ่มอาการที่ที่ผมได้บอกไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยต้องมีภาวะปัสสาวะเร่งรีบหนึ่งอัน แล้วก็อาจจะมีอาการอื่นร่วมก็คือว่ามีอาจจะกั้นไม่อยู่ด้วยหรือปัสสาวะบ่อยด้วยก็เป็นภาวะรวมๆกับภาวะนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยก็มีการวินิจฉัยช่วยการวินิจฉัยของชมรม ปัสสาวะของประเทศไทยนะครับดูว่าเขาแปลมาจากทางต่างประเทศว่าเราจะถามคนไข้หรือว่าคนไข้จะไปดูแล้วมีอาการอย่างเงี้ยเข้าได้ไหมหรือว่าวินิจฉัยได้ไหมก็จะมีประมาณสี่ข้อนะครับคำถามข้อแรกเนี่ยเขาจะถามว่าปกติท่านปัสสาวะกี่ครั้ง ในหนึ่งวันระหว่างวันเนี่ยปัสสาวะกี่ครั้งก็คือว่าตั้งแต่ตื่นนอนมาเลยจนถึงก่อนเข้านอนเนี่ยกี่ครั้งถ้าน้อยกว่าหรือเท่ากับเจ็ดครั้งก็เป็นศูนย์คะแนน ถ้าเริ่มมีมากขึ้นก็คือแปดถึงสิบสี่ครั้งเนี่ยก็นับเป็นหนึ่งคะแนน แล้วก็หรือว่าถ้าเกิดมากกว่าเท่ากับสิบห้าครั้งก็เอาไปเลยสองคะแนนคะแนนที่มากก็หมายความว่าอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนคำถามข้อที่สองเนี่ย ท่านมีอาการปัสสาวะตอนช่วงกลางคืนคือตั้งแต่หลับไปแล้วจนถึงก่อนตื่นนอนเนี่ยกี่ครั้งนะครับก็ไล่ไปศูนย์ครั้งศูนย์คะแนนหนึ่งครั้งหนึ่งคะแนนสองครั้งสองคะแนนแล้วก็ถ้ามากกว่าเท่ากับสามครั้งก็สามคะแนน นะครับ ข้อสามเนี่ยก็อาจจะไปดูว่า มีอาการบ่อยขนาดไหนที่รู้สึกว่าปวดปัสสาวะอย่างทันทีทันใดคือเหมือนกับว่าเวลาปวดขึ้นมาเนี่ยมันต้องรีบเข้าห้องน้ำและต้องรีบหาห้องน้ำแล้วมีการแบบนี้ไหมก็ถ้าไม่มีเลยเนี่ยก็ศูนย์คะแนนถ้าสัปดาห์ละแค่น้อยกว่าครั้งหนึ่งก็เอาแค่หนึ่งคะแนนครับไล่กันไปตามคะแนนดังดังที่อยู่ในสไลด์นะครับส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยก็ถามมาว่ามีบ่อยขนาดไหนที่ปัสสาวะและเล็ดลาดเลยนะครับ ไม่สามารถกันไว้ได้ถ้าไม่มีเลยก็ศูนย์น้อยกว่าสัปดาห์ละครั้งก็หนึ่งไล่กันไปจนถึงห้าคะแนน จะเอาว่ายังไงว่าจะเข้าเกณฑ์วินิจฉัยว่าเป็นภาวะกระเพาะปัสสาวะบีบตัวไวเกินก็ต้องมีข้อสามก็คือมีภาวะปัสสาวะที่แบบเร่งรีบหนึ่งอย่างน้อยเนี่ย สองคะแนนมากกว่าเท่ากับสองคะแนนแล้วก็มีข้ออื่น สามคะแนนนะครับนะประมาณนั้นถึงจะวินิจฉัยได้ คนไข้อาจจะเอาไปปฏิบัติเราไปเช็คดูก็ได้ครับว่าตัวเองเข้าข่ายหรือเปล่าจะได้มาปรึกษาแพทย์เฉพาะทางได้ทันทีนะครับ อ่ะต่อมาถ้าเราต้องการตรวจร่างกายเนี่ยเวลาแพทย์จะตรวจร่างกายเราไปโรงพยาบาลเนี่ยแพทย์จะตรวจอะไรบ้างหลักๆเลยผู้ชายก่อนละกันผู้ชายคือว่า จะมีปัญหาหนึ่งก็คือต่อมลูกหมากร่วมด้วยในในคนสูงอายุก็คือแพทย์อาจจะตรวจทางทวารหนักก็คือใช้นิ้วเข้าไปแล้วก็วัดขนาดตัวต่อมลูกหมากข้างในดูว่าหนึ่งขนาดต่อมลูกหมากโตหรือเปล่าโตมากไหมหรือว่ามีลักษณะผิดปกติที่เข้าข่ายว่าเป็นเสี่ยงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากไหมก็จะสามารถตรวจและคลำได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่าโรคกลุ่มนี้มันจะสัมพันธ์กับระบบประสาทก็คือว่าเส้นประสาทบางอย่างเช่นคนไข้เคยมีประวัติโดนกระแทกที่หลังโดนเส้นประสาทที่หลังหรือว่ามีอัมพฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะสัมพันธ์กับอาการกลุ่มนี้ได้แพทย์ก็จะมีการตรวจระบบประสาทที่เกี่ยวข้องอาจจะวัดความรู้สึกเจ็บตรงขาหรืออะไรหรือเปล่าหรือการชาหรือแรงดีหรือเปล่าครับ ต่อมาเรื่องการส่งตรวจอื่นๆถ้าถ้าได้ไปที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยแพทย์ก็อาจจะตรวจเรื่องปัสสาวะเอาปัสสาวะของคนไข้เนี่ยไปตรวจดูว่ามีการติดเชื้อมีเม็ดเลือดขาวหรือเปล่าหรือมีเม็ดเลือดแดงที่มีปัญหาเสี่ยงเรื่องนิ่วหรือเปล่าเพิ่มเติมสามารถช่วยในการวินิจฉัยโรคอื่นได้แล้วก็วัดปริมาณปัสสาวะที่ตกค้างเวลาสมมติว่าให้คนไข้ไปปัสสาวะก่อนแล้วก็อาจจะสวนหรือว่าจะวัดอุลตราซาวด์ดูว่าปัสสาวะคงค้างข้างในเท่าไหร่สมมุติว่าถ้าเยอะมากเกินก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้มีปัญหาปัสสาวะเล็ดลาดได้เหมือนกันนะครับ สำหรับมาเข้าเรื่องก็คือว่าการดูแลตนเองและการรักษาที่สามารถนำไปปฏิบัติได้อันแรกสำคัญที่สุดก็คือว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับอันนี้คือคนไข้ทุกคนที่มีอาการเหล่านี้จำเป็นต้องได้รับความรู้ไปปฏิบัติทุกคนเพื่อที่จะทำให้อาการมันดีขึ้นได้นะครับอันที่สองถ้าเต็มที่แล้วปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วไม่ไม่ค่อยดีก็คือจะมีการให้ยารับประทานไปช่วย ในช่วงแรก หนึ่งถึงสาม เดือนแรกอาจจะไปช่วยอาการได้นะครับอันที่สามถ้าเกิดสมมุติว่าทั้งยาทั้งการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วมันช่วยไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องมีการรักษาหัตถการอื่นที่มากกว่านี้เช่นการผ่าตัดหรือการฉีดยาอะไรบางอย่างเข้าไปในเนื้อของกระเพาะปัสสาวะก็ได้เหมือนกันนะครับ มาเข้าเรื่องเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือว่า ควรจะต้องนำไปปฏิบัติทุกคนเพื่อที่จะลดอาการแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ยาเพราะว่ายาพวกนี้มันทำให้มีผลข้างเคียงคนไข้ไปทานแล้วเนี่ยอาจจะมีผลข้างเคียงเช่นปากแห้งคอแห้งอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับ อยู่ในกล่องนะครับก็คือว่าเน้นก็คือว่าวิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือว่าถ้าจะแนะนำอันแรกคือว่าให้ฝึกการควบคุม การขับถ่ายกระเพาะกระเพาะปัสสาวะนะครับก็คือเป็น bladder training ฝึกของมันนะครับอันนี้ก็คือว่าอาจจะให้คนไข้เนี่ย แนะนำเรื่องการไปเรื่องปรับเรื่อง ลดการคิดถึงเรื่องการต้องรีบไปปัสสาวะอย่างเช่นว่าถ้าเรารู้สึกแล้วว่าจะปวดปัสสาวะแล้วเนี่ยแนะนำว่าหาอะไรอื่นทำที่เราชอบเช่นอ่านหนังสือเล่นอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็ได้ให้ลืมเรื่องการโฟกัสที่การปัสสาวะเพราะว่าการที่เราไปจดจ่อเรื่องการปัสสาวะเนี่ยมันจะทำให้เราต้องรีบเข้าไปฉี่ตลอดเวลาทำให้ก็ยังฉี่บ่อยอยู่พยายามหาอะไรอื่นทำสำหรับตอนแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาไปทำยากเพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบว่า มันจะต้องปวดฉี่ตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถหันเหความสนใจไปทำอย่างอื่น ช่วยไปเรื่อยๆเป็นการฝึกไปเรื่อยๆได้นะครับอันนี้ช่วยได้อันที่สองอันนี้คือการบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเหมือนกับการบริหารกล้ามเนื้อหูรูดนะครับมีการขมิบเหมือนกับว่ายับยั้งไม่ให้รีบออกไปฉี่ให้มันบ่อยเกินไปหรือปัสสาวะบ่อยเกินไปเป็นการกลั้นปัสสาวะช่วงหนึ่งโดยการเพิ่มระยะเวลาให้มันนานขึ้นถามว่าฝึกยังไงก็คร่าวๆคือว่าอาจจะทำเป็นเช้ากลางวันเย็นยืนหรือว่านั่ง หรือนอนอยู่ลองฝึกขมิบสัก สามถึงห้า วิค้างไว้แล้วก็คลายขมิบคลายสักสิบครั้งอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับทำง่ายๆนึกออกก็ขมิบขมิบค้างไว้จะทำให้ส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อหูรูดเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นทำให้สามารถเวลาว่าเราออกไปข้างนอกหรือว่ามาห้างสรรพสินค้าเนี่ยทำให้มันสามารถทนทานในการที่จะไม่ต้องรีบเข้าไปหาห้องน้ำที่ไม่สะดวกได้นะครับลองไปฝึกดูก็ได้ครับ สามอันนี้สำคัญก็คือว่าเขามีวิจัยมาแล้วว่าคนที่มีภาวะน้ำหนักเกินหรือภาวะอ้วนเนี่ยมันจะมีผลทำให้เกิดภาวะกระเพาะปัสสาวะบีบตัวไวเกินมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถแนะนำว่าไปลดน้ำหนักสำหรับคนที่ภาวะน้ำหนักเกินหรือ บี เอ็ม ไอ เกินเนี่ยถ้าลดน้ำหนักได้เยอะขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะหายจากอาการเหล่านี้ก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ ต่อมา วิธีการต่อมาคือการการจำกัดน้ำดื่มนะครับอาจจะมีคนไข้หลายคนเข้าใจว่าเอ้ยต้องดื่มน้ำเยอะๆเยอะๆจริงๆมันก็มีประโยชน์ครับแต่บางทีแล้วในคนไข้กลุ่มที่มีภาวะการกั้นปัสสาวะเนี่ยมันจะมีปัญหาต้องฉี่บ่อยถ้าเกิดเราต้องดื่มน้ำเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าจะให้นำคือกลางวันสามารถดื่มได้เท่าที่ดื่ม เพราะว่าเรายังตื่นอยู่ส่วนใหญ่แล้วเรา จะมีปัญหาตอนกลางคืนที่ต้องตื่นนอนมาเพื่อลุกไปปัสสาวะแล้วกลับมานอนต่อเนี่ยจะทำให้การ คนไข้เนี่ยอาจจะมีภาวะพักผ่อนได้ไม่เพียงพอนะครับก็ถ้าไม่จำเป็นสำหรับกลางคืนแล้วเนี่ยอาจจะดื่มน้ำให้น้อยๆหน่อยก็ได้ครับส่วนกลางวันก็อาจจะดื่มปริมาณสองลิตรขึ้นไปตามที่เราได้รับความรู้มาก็ได้เหมือนกันเพราะยังตื่นอยู่นะครับแล้วก็อันต่อมาเรื่องคาเฟอีนอันนี้สำคัญนะครับเดี๋ยวนี้เทรนในคนปัจจุบันเนี่ยชอบดื่มกาแฟ หรือว่าไปคาเฟ่อะไรเงี้ยบางคนดื่มวันละ สองสาม แก้ว กาแฟหรือชาเนี่ยมันมีคาเฟอีนอยู่แล้ว มันจะมีฤทธิ์การกระตุ้นการขับปัสสาวะอยู่แล้ว ทั้งคนหนุ่มๆสาวๆก็มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครดื่มเยอะเป็นเป็นประจำเนี่ยโอกาสที่จะเกิดภาวะกระเพาะปัสสาวะบีบตัวไวหรือการกั้นไม่อยู่เนี่ยจะสูงขึ้น ยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งเกิดง่ายขึ้น ถ้าคนมีที่มีปัญหาโรคกลุ่มนี้แนะนำเลยว่าอาจจะลดปริมาณการดื่มคาเฟอีนลง อาจจะค่อยๆลดลงก่อนทีละครึ่งทีละครึ่งไปก็ได้ เพราะว่าปกติแล้วคนที่ดื่มพวกนี้บ่อยมันจะมีอาการติดคาเฟอีนแล้วแหละ อาจจะมีปัญหาเบลอปวดหัว คนไข้อาจจะมาปรึกษาว่า เออมันหยุดมันหยุดยากมากเลยหมอหยุดแล้วมันมันปวดหัวอะไรเงี้ยก็แนะนำค่อยๆลดลงดีกว่าครับ ลดลงไปเรื่อยๆมันจะทำได้นะครับ อันนี้สำคัญอยู่ อ่าต่อมาอันนี้มันจะต้องแนะนำในคนไข้กลุ่มที่นอนติดเตียงหรือว่าต้องมีคนช่วยเหลือคือการคุมเวลาการปัสสาวะก็คือว่าตั้งเวลาไว้เลยว่าต้องปัสสาวะกี่โมง อันนี้อาจจะต้องไปแนะนำคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งซะมากกว่า แต่ก็ให้รู้ไว้ครับ อ่าต่อมาสมมุติว่าทุกคนทำตามนี้ไปแล้วทำปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วแล้วยังไม่ค่อยดีขึ้น ส่วนใหญ่แพทย์จะมีการให้ยารับประทานนี้ต้องมาปรึกษาแพทย์เฉพาะทางนะครับ หลักการของยาง่ายๆเลยก็คือว่ายามันจะมีฤทธิ์ในการไปช่วยลดการบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะนะครับ กลุ่มหนึ่ง แล้วก็หรือว่าสามารถเพิ่มความสามารถในการเก็บน้ำปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะได้มากขึ้นนะครับ ยาที่จะช่วยนะครับ แต่ว่าอย่างที่เน้นย้ำก็คือว่าคนที่รับประทานยาทุกคนก็ต้องทำไปก็ต้องใช้การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมควบคู่กันไปด้วย เพราะว่าหลักการคือการปรับเปลี่ยนนี่สำคัญกว่านะครับ เพราะว่ายามีข้อเสียมีจะมีเรื่องผลข้างเคียง คนไข้หลายคนทานไปแล้วเนี่ยอาจจะมีเรื่องปากแห้ง คอแห้งท้องผูก มีตาพร่า บางคนกินไปแล้วอาจจะปัสสาวะไม่ออก ต้องไปใส่สายสวนปัสสาวะไว้ ถ้าคนอายุเยอะเนี่ยอาจจะมีปัญหาภาวะความทรงจำบกพร่องได้เหมือนกันนะครับ หรือว่ามีจังหวะการเต้นหัวใจผิดปกติ ซึ่งถ้าไม่จำเป็นแล้วถ้าสามารถหยุดยาได้ก็จะแนะนำให้หยุดยาดีกว่านะครับ ยาก็ตามที่อยู่ในโรงพยาบาลก็จะมีหลายยี่ห้อหลายหลายตัวนะครับ อันนี้ก็ต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญว่าควรจะใช้ยาตัวไหนดีนะครับ อ่าถ้าสมมุติว่าทานยาไปแล้วแล้วยังไม่ดีทำยังไงดี อันนี้อาจจะต้องลงลึกและซับซ้อนมากขึ้น คือว่าอาจจะต้องมีการใช้ยาฉีด ส่วนใหญ่ปัจจุบันก็จะมียาพวกโบท็อกอะไรเงี้ยที่ฉีดที่หน้าอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีการโดสในการเข้าไปฉีดในกระเพาะปัสสาวะ เพื่อลดการบีบตัวก็ทำสามารถทำได้เหมือนกัน หรือว่าถ้าเป็นเยอะๆมากอาจจะมีการผ่าตัดต่อเรื่องเอาลำไส้มาทำเพิ่มขนาดตัวกระเพาะปัสสาวะให้มันจุมากขึ้นก็ทำได้ แต่ว่าคงไว้สำหรับคนไข้ที่มันซับซ้อนมากจริงๆ ที่กินยาแล้วไม่ดีขึ้นนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ